พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมเข้าห้องผ่าตัดไหม
ฮะ
พร้อมผ่าตัดยัง
ไม่
<laughs> คุณแม่ถึงลูกแล้วนะคะ อาบน้ำแล้ว แล้วก็นอนรอคุณหมอนะคะ เก้าโมง น่าจะคุณหมอคุณหมอน่าจะมาก่อนอยู่นะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนั้นเสียงกับบ่มีพี่น้อง คนเก่ง คนเก่ง หาวดองๆอยู่พี่น้อง <laughs> มันสิห้องกากๆแบบเข้าห้องมัน โอเคนะคะทุกคน แล้วขออนุญาตพักสายตานิดนึงนะคะ มาแล้วนะ ค่ะ เกียร์มาแล้วนะ มารอพี่ลิตาแล้วนะคะ อ่า อยู่หน้าห้องเลยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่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  คุณหมอบอกว่าทุกอย่างราบรื่นดีแล้วนะคะ ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย อ่ารอน้องฟื้น ฟื้นอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็นั่งรอกันอยู่หน้าห้องนะครับผม แม่ยังไม่ได้นอนเลยครับผม ว้าย นี่ป้าลุงก็นั่งรออยู่หน้าห้องครับ ต่อพี่ลิตานะ โอเค ยังคะลูก ไปรอพี่ลิตานะลูกเนาะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ อืม จุ๊บ เอฟ ซี ด้วย จุ๊บ <laughs> หลังผ่าตัดนะคะทุกคน ฟื้น หลังผ่าตัดนะคะทุกคน ฟื้นแล้ว แต่ว่าหลับอีกแล้ว เพราะว่าคุณหมอให้ยาแก้ปวดไป อ่า แล้วต้องนอนรอดูอาการหนึ่งชั่วโมง เพื่อ อ่า คอยดูชีพจร ความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ยอมนอนบนเตียง พอฟื้นขึ้นมาต้องให้แม่อุ้มแบบนี้นะคะ ต้องอุ้มไว้ เออ เนี่ยค่ะ แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะทุกคน ก็มาแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้ก็หลับอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> สงสารเด็กน้อย คุณแม่ก็นั่งตรงนี้ค่ะ แต่ไม่หลับ มันยังไม่ได้นอน แต่ว่า แต่ว่าไม่ง่วง เพราะว่าเรา เราเป็นห่วงเขา อืม เราเป็นห่วงเขา <laughs> เดี๋ยวก็คงได้ย้ายไปที่ห้องแล้วค่ะ อีกสักครู่นะคะ
น้องนาริตะก็ได้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วเนาะจ้าแม่ๆ โอ้ยขอให้หนูแข็งแรงหายไวๆนะคะ คนเก่ง แต่อีตนเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะบ่แม่นผ่าตัดใหญ่แต่ก็อีโตนคือเก่าล่ะ อยู่ซื่อก็ได้เจ็บได้ปวดเนาะลูกเอ้ย แต่ว่าก็คือว่าล่ะคนเรามันก็มีโรคมีภัย ต่างคนต่างมีบ่คือกันเนาะ ดีแล้วที่หนูรีบรักษารีบหายเนาะจ้ะ ดีแล้วที่น้องรีบรักษารีบหาย เพราะว่าคันบ่รีบผ่ามันก็สิเป็นอันตรายเนาะจ้ะ การนอนกรนมันมีการหยุดหายใจได้เดะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาอวยพรให้น้องนาริตะเพิ่นได้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มีน้องโตเกียวไปรอเอื้อยอยู่หน้าห้องผ่าตัดตาฮักตาแพง ขอให้อีหล่าหายไวๆเด้อลูกเด้อ เอฟ ซี เฒ่าเป็นห่วงส่งกำลังใจให้ไป ให้อั่นคนสวยของ เอฟ ซี เฒ่า หนูเก่งมากลูก น้องนาริตะหนูเก่งมากนะคะ จากใจ เอฟ ซี เฒ่าเด้อลูกเด้อ ส่งกำลังใจให้ลูก ให้อีหล่าคนสวยคนเก่ง หายไวๆ เซาเจ็บเซาปวดไวๆเนาะลูกเนาะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ไม่มีโรคมีภัยเด้อลูกเด้อ ขอให้หนูปลอดโรคปลอดภัย เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ คนเก่ง หายดีแล้วก็สิได้มาเล่นกับพ่อบิ๊กอีกเนาะลูกเนาะ